จังหวัดอุดรธานีของเราได้รับการขนานนามเป็นเมืองสองมรดกโลกทั้งภูพระบาทและบ้านเชียง ถือเป็นคุณค่าที่ธรรมชาติได้จัดสรรให้เฉพาะของจังหวัดอุดรธานี เป็นความสวยงามในเชิงวัฒนธรรม เป็นความสวยงามของการมีอยู่ และก็เป็นไปจนถึงปัจจุบันของพื้นถิ่นอุดรธานีที่ยาวนาน
จังหวัดอุดรธานีเป็นเมืองเก่าแก่ มีวัฒนธรรมมายาวนาน มีมรดกโลกถึงสองแห่ง คือที่ภูพระบาทและบ้านเชียง
เราสามารถนำเสนอได้ว่าอุดรธานีเรามีทั้งธรรมชาติสวยงาม ประวัติศาสตร์ความเป็นอยู่ของมนุษย์ในถิ่นเดิมแห่งนี้เราอยู่กันมานาน เราในฐานะลูกหลานของจังหวัดอุดรธานีจะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานเราต่อไปในอนาคตให้ได้
จังหวัดอุดรธานีของเรานั้นเหมาะที่จะเป็นที่อยู่อาศัยทั้งด้านภูมิอากาศและสภาพแวดล้อม นอกจากนี้เรายังมีผู้คนจากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ร่วมกัน ทั้งพี่น้องชาวไทย ไทยพวน คนจีน คนเวียดนาม จนมีวัฒนธรรมร่วมกัน หรือที่เรียกว่าพหุวัฒนธรรม จึงเป็นเสน่ห์ให้ผู้คนจากทั่วทิศสนใจมาเยือน จึงเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทย
ต้องกราบขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆ การประกวดธิดาผ้าหมี่ขิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ครับ ถือว่าเป็นเวทีแห่งความสดชื่น สวยงาม และก็ความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีในมิติของการนำเสนอในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผ้า ก็อยากเชิญชวนท่านทั้งหลายได้สัมผัสกับผ้าหมี่ขิดที่มีความสวยงาม สำหรับน้องๆที่เข้าสู่การประกวดในวันนี้นะครับ อยากจะฝากสิ่งดีๆของจังหวัดอุดรธานีที่น้องได้เห็นได้พบได้เจอหรือสัมผัสมาโดยตลอด อยากให้สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนในภาคส่วนอื่นๆ หรือที่อื่นๆได้รับรู้รับทราบถึงความสวยงามของจังหวัดอุดรธานีในทุกๆมิติ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวัดอุดรเราจะมีงานพืชสวนโลก ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวมาจากที่ต่างๆ และมีงานการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบ อยากจะฝากให้ชาวอุดรของเราต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นที่เคยมีมาเสมอนะคะ เพื่อสร้างความประทับใจและชื่อเสียงให้จังหวัดอุดรธานีค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วันในมหกรรมพืชสวนโลกในห้วงที่ครบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีของการตั้งเมืองอุดรธานีแห่งนี้ เราร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี เป็นผู้นำเสนอสิ่งดีๆของความเป็นอุดรธานีในมิติต่างๆที่สามารถนำเสนอได้ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีของจังหวัดอุดรธานีครับ